กัน โอเค เริ่มเลย เอาอันนี้ดีไหม Yes. เย้ เอาผิวสีนี้ดีไหม No. แล้วเอาผิว อ่ะ สมมติว่าอันนี้ แต่เมื่อกี้เราบอกเอาผิวสีนี้ดีไหม แล้วมันก็บอกว่า no ใช่ไหม เราบอกว่าเอาผิวสีนี้ดีไหม Yes มันดีกว่า เอาอันนี้ดีไหม Yes. โอเค เอาอันนี้กัน เอาอันนี้ดีไหม Yes. โอเค เอาอันนี้ดีไหม No. และอันนี้ล่ะ Yes. โอเค เอาอันนี้ได้ไหม Yes. เอาอันนี้ได้ไหมคะ Yes. เราต้องพูดดีๆกับเขาถึงเราจะได้ทุกคน เอาอันนี้ได้ไหมคะ นะนะคะ Yes. แต่ภาพได้เป็นอย่างนี้ โอเคไหม โอเค